สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นำพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ การค้างคืนพักแรมของเมื่อคืนนี้นะครับมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี้หมอกหลายหลายพี่น้อง <coughs> หมอกหลายคักหลายแน่นะครับ จนเปียกเลยนะครับนี่พักแรม นอนนั่งจังซี่แหละพี่น้อง นี่คือการพักแรมของผม พากันนอนตอบขอบแต่แค่ไปกางเต็นท์กางหยังนอนนะครับ นี่ครับ คือทีมงานเมื่อคืนเราพักแรมกันอยู่นี่รถบัสหาคันก็อยู่นี่หมดนะครับ นี่หมดเลย นี่ มีผู้ใดฝันได้เลขบ่เมื่อคืน <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณ โมง โมงกว่าๆพี่น้อง นี่สถานที่พักแรมพี่น้อง ของทีมงาน กางเต็นท์นอนพี่น้อง อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง แม่น้องฝันบ่เมื่อคืนนี่
บ่บ่บ่ได้ฝันจะค่ำเลยป่ะ
โอ้คือบ่ฝันจักคำแหน่
เมื่อคืนนอนนี่แหล้วหลับ
โอ้ย
จะฝันอยู่ บ่มีในฝัน
อืม นี่ครับพากันพักนอนอยู่ที่นอน โอ้คือดูคือมันแต่น้อยนะ
บ่มีจักคนเงินอยู่นี่
อาจารย์สุขุมก็นอนนี่ติ โอ้ยหากันบ่เห็นบ่ขึ้นมาสิ นั่นอยู่ ลงไปนี่ก็กลางทุ่งนี่เป็นทุ่งนา บรรยากาศดีหมอกหลายหลายเมื่อคืนนี้นะ <coughs> นี่ครับ ต่างฝ่ายต่างก็ นอนอยู่จั่งซี้ สิเข้าไปทางในติพ่อบ่นี่ โอ้เมื่อคืนนอนฝันบ่เมื่อคืน
ห่วยว่าเรื่องผมบ่ มีแนวมาใกล้วะ
ห่วย โอ้ นั่งเอาแดดบ่อาจารย์
นั่งเอาแดดครับนั่งทานน้ำร้อน
โอ้เต้นไผสองเต้นนี่
เต้นเฉยๆครับ
อืม
นี่เต้น
นี่คือว่าพักแรมพี่น้องคล้ายๆกับพักแรมลูกเสือหมอลำก็ได้ นี่เป็นการพักแรมหมอลำ <laughs> ใครในแต่ว่ามีเดิน
แม่นอยู่
นอนเนาะ
ครับ
มันบ่มีเดินโอ้
จะหมอกลงหนาเป็นตาไหน
แต่ว่าแต่ว่าหมอกแห้งนี่มันขึ้นเนาะ
ครับหมอกแห้งครับ หมอกแห้งเลย
อืม จนเต้นเปียกเต้น
เป็นเปียกเลย
ปูสาดไว้อยู่ทางนอกโอ้เปียกหมดยอดเลย
คือนอนนอกผมนอนนอนได้เลย
ผู้เทิงเทียงหน้าก็ได้บรรยากาศแท้เนี่ย นี่ครับ เป็นบรรยากาศพักแรมของทีมงานเมื่อคืนนี้นอนพักเอาแห้ง คล้ายๆกับพักลูกเสือแต่อันนี้พักลูกหมอลำ <laughs> เมื่อคืนพ่อพญาฝันได้ได้แจกความฝันให้ฟังนะครับค่อย ให้พี่น้องไปตีเอานะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาบรรยากาศพุ่นหมอกยังบ่ทันได้ขาดเลยพี่น้อง หมอกหมอกยังบ่ทันได้ขาดดีนะครับ โอ้ สงสัยพากันเฮ็ดหยังกินเนาะเพิ่น นี่เป็น บรรยากาศทุ่งนานะครับ แบบบ้านๆเฮาเลยล่ะ ควายก็มีครับพี่น้องควายเพิ่นโอ้ มาทางนี้เห็นควายไป มีควายอยู่ทางกลางทุ่งเลยสี่ตัวพี่น้อง มากินหญ้ายามมื้อเช้า นี่เป็นเดิน บรรยากาศ ดีแท้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา นะครับ สำหรับผู้ใดที่ไปทำงานอยู่ต่างแดน หากินต่างแดนเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ก็สิคิดฮอดบ้านฮอดช่องเด้เนาะ
โอ้มีหม้องตากเนาะ
เอ้านำนำต้นไม้บ่เห็นตากบ่ แห้งดีคือหยังหันแดดจั่งมื้อวานบ่ บ่ต้องห่วง มันสิสกปรกไปไสเดี๋ยวนี้ แห้งแล้วก็คือแล้ว การใช้หาหม้องตากผ้าบ่ได้พี่น้อง
โอ้ย
นั่นล่ะแข็งคือหยังนี่เห็นไหม
อ่อนโพด
เอาพาดเลยเอาพาดเลย
บ่บ่มีนี่อยู่
เอาหม้องไหนมันแข็งจั่งค่อยนั่นตั่วเนาะ หม้องไหนแข็งเราก็จั่งค่อยห้อยอันหม้องนี้เราก็พาดเลย เห็นบ่ เห็นไหมตากไว้พู้น
ฮะ
แห้งรับรองว่าบ่แห้ง
แห้งอยู่แต่ว่ามันมันอ่อน ส่วน
งามันแข็งก็มี เอาวนลองของลองของได้บัดนี้เนาะ <laughs> เอามาซักแล้วไว้เสื้อผ้าไหม
ไม่มีแต่มันมีแต่เสื้อกล้ามกับกางเกงอัน
เสียงซ้อนลำ
เกงใน
อ๋อ
หาหมวกตากกัน บ่ได้ตากกัน
<laughs> เออถืออยู่บ่แห้งดอก นั่นเด้ซุ่มงามมันแข็งไหม เอาไปเจ้าตาก นั่นครับพี่ นั่นได้มองแล้ว มีแต่งาแข็งๆใส่เลยนะมื้อนี้ <coughs> นั่นน่ะต้นหนึ่ง ผ่าเส้นมันพอสิอ่อนย้อนดอก หันแดดตั้งมื้อวานนี่โอ้ยสุดยอดถอดมาไล่เลยว่า
โอ้ยอยู่นี่จังได๋เฮ็ดจังได๋
มื้อนี้ก็คักคือกันเพราะว่าฟ้ามันแปลนแหม ขี้ฟ้าบ่มีเลย
ดีมาก สุดยอด
อืม
เสียดายเด้ ถ้าบ่ได้คลิปครับ
พวกจานดนตรี นี่นะครับน้องบ้านนี่ก็สิ เก็บบรรยากาศในมื้อเช้ากัน พักแรมของทีมงานเมื่อคืนนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ <coughs> หมอลำ <coughs> กินง่ายนอนนอนง่ายพี่น้อง ครับกินก็ง่ายว่าแต่มีต้มไก่บ้าน กับก้อยงัวนะครับ นอนก็ง่ายครับว่าแต่บ่มีขวยมดแดง ว่าแต่บ่ได้นอนใกล้ขวยมดแดง จักหน่อยก็สิเรียบเรียงเอาไป <coughs> โอ้ใกล้จะได้ใส่แล้วตัวนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วอืมโพูนโพูนโอ้ สวยงามเว้ย ชุดพระเอกนี่สวยงามพี่น้อง นี่บ้าน บ้านนาคาพี่น้อง บ้านนาคา เด็กมองใดก็มองกกย่างใหญ่ๆนะสูงๆนะครับพี่น้อง สิเด่นมื้อแลงนี่ <coughs> แดดมาสวยมาอยู่บ่ได้ติบัดพี่น้อง
อยากมาหา
นี่
เอาเลย มาหาเอา นะครับ เบิดบ่ลอยค่าน้ำมัน เราไปไปเราก็นอนแก้ของเลย
บาดนี้นี่เป็นพ่อพญาอยู่ข้างนี้พี่น้อง นอนอยู่ข้างรถบัสฝั่งทางนี้ ก็สิได้อยู่ฮอดเที่ยงพอดีครับแดดก็สิส่อง มื้อนี้ได้อาบน้ำนำเอ่อบ้านหลังนี้ครับเพิ่นใจดีนะครับให้ ทีมงานเราได้อาบน้ำต่อมา เนี่ย ก็มาอาบที่นี่ คนอีสานเราใจดีพี่น้อง เว้ากันขอกันก็ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ พ่อพญาฝันจั่งซี้ให้พี่น้องตีเอาเด้อนะครับ ฝันว่าได้ไป ไปสูบปลา ได้ลงไปเก็บปลาในหนองน้ำ ได้จับ ปลาดุกใส่ถุงกางเกงเจ้าของนี่ สามโตพี่น้อง ได้ปลาดุกสามตัวยัดใส่ถุงกางเกงเจ้าของ เท่านั้นล่ะครับก็เลย ก็ขึ้นมา ให้พี่น้องตีเอาว่าจับปลาดุกใส่ถุงกางเกงเจ้าของจับมาแล้ว คือเอายัดใส่ถุงแล้วเรียบร้อยสามตัวนี่ เป็นเลขยังให้พี่น้องตีเอานะครับ เมื่อคืนฝันจั่งซี้ครับฝันวังคอน อ่า <coughs> คอนสีแกงนะครับพี่น้อง ฝันว่าได้ไปเก็บปลา ได้จับปลาดุกใส่ถุงกางเกงเจ้าของสามตัว สิเป็นตัวเลขใดนั้นต่างแล้วนั้นวะ
ปิดแล้วบ่ยาย น้ำ
เรียบร้อยแล้วบ่
ฮะ
การใช้ไปหาหมองจับขาได้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว จับปลาใส่ถุงกางเกงเจ้าของสิเป็นเลขตัวใดนั้นให้พี่น้องตีเอาเมื่อคืนนี้ฝันวางสิ การใช้ฝันบ่เมื่อคืนนี่
พัดเดือดเปื่อยพัดก็สิได้
การใช้ฝันเรื่อยเปื่อยพี่น้องตีเป็นเลขบ่ได้ <laughs> อ่ะพอพญาฝันจังซี่แหละพี่น้องพี่น้องตีเอานะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปพักแรมไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ